ชนชนชนเพื่อศักดิ์ศรีชนเลยไม่ต้องหนีสู้เพื่อศักดิ์ศรีนางหัวชน ชนคว้าชัยมาให้ได้นางหัวชนแดนใต้สงขลา FC เสียงเชียร์กึกก้องเสียงกลองระรัวเสียงคนมาเชียร์วัววัวชนแดนใต้พาใจฮึกเหิมฟันถึงเป้าหมายล้อมรวมใจให้มีกำลังวังชา แชมป์อยู่ไม่ไกลถ้าใจเรากล้ากล้าเอื้อมมือฟ้ารับรองต้องได้จะไปให้ถึงที่ฝันไว้เพราะว่าเป้าหมายมีไว้ให้วัวชน ชนชนชนเพื่อศักดิ์ศรีชนเลยไม่ต้องหนีชนเพื่อศักดิ์ศรีนางวัวชน ชนคว้าชัยมาให้ได้นางวัวชนแดนใต้สงขลา FC แม้ชัยชนะนั้นคือเรื่องใหญ่แต่ว่าน้ำใจนักกีฬาเรามีวัวชนแดนใต้สงขลา FC ขอบอกน้องพี่สู้กันในเกมกีฬา
เส้นทางสายนี้ ขอเพียงเธอ วัวชนแดนใต้ สงขลา FC ดังๆเลยนะ เอาด้วยใจศรัทธา FC
วัวชนแดนใต้วิ่งลงสนามหลายวิทใครไม่แน่อยากคิดเอาชนะวัวชนวัวชนชนสู้วัวสู้ช่วยเชียร์กันดีเชียร์สงขลา FC ให้ได้เป็นแชมป์แชมป์แชมป์ แชมป์นั้นอยู่ไม่ไกลถ้าในหัวใจเรายังมีฝัน สงขลา FC เราไม่หวั่นอยากถึงฝั่งฝันเราต้องชนชนชน ชนชนชนเพื่อศักดิ์ศรีชนเลยไม่ต้องหนีชนเพื่อศักดิ์ศรีนะงัวชน ชนคว้าชัยมาให้ได้นะงัวชนแดนใต้สงขลา FC ชนชนชนเพื่อศักดิ์ศรีชนเลยไม่ต้องหนีชนเพื่อศักดิ์ศรีนะงัวชน ชนคว้าชัยมาให้ได้นะงัวชนแดนใต้สงขลา FC แม้ชัยชนะนั้นคือเรื่องใหญ่แต่ว่าน้ำใจนักกีฬาเรามีหัวชนแดนใต้สงขลา FC ขอบอกน้องพี่สู้กันในเกมกีฬา ชนชนชนเพื่อศักดิ์ศรีชนเลยไม่ต้องหนีชนเพื่อศักดิ์ศรีนะงัวชน ชน
ผู้โชคดีได้รับรางวัลซูซูกิสมัทได้แก่
เอาให้ดีนะครับผม
ได้แก่
04682เลขสุดท้ายนะครับ 0150
เวลา ครับ
0150 ครับผม
ครับขณะนี้ทางบริษัทซูซูกินะครับมอบ
ถึงวันที่ 30 ธันวาคม และวันที่ 1 มกราคม ทำสิ่งดีๆครับร่วมกันตักบาตรที่ศาลาไทย อย่าลืม
ไม่ได้เรื่องเลยนะโต้นี้
แล้วก็ใส่เบอร์ 13
นั่นแหละผมอยากสามแล้ว
มกราคมต้อนรับปีใหม่ปี 2559 ครับ สำหรับบัตรครับเชิญทางด้านโน้นเลยนะครับ